ค่ะ
ตันอยู่วังสองสามลำ
ค่ะ
เบิดหน่วยผู้นี่กอไผ่เบิดหน่วยผู้
ค่ะ
มีไม้ไผ่ตันอยู่สองกอ
ค่ะ
ก็เลย อธิษฐานขอ ขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หั่นล่ะขอนำเทวบุตรเทวดาผู้เพิ่นเบิ่งแยงรักษาอยู่หั่น
ค่ะ
บ่ได้ขอนำคนดอก
ค่ะ
ก็เลยตัดเอา ตัดเอาแหนงมันก็เลยแหนงมันเอามาเฮ็ดเป็นตะกรุด
ค่ะ
ปลุกเสกเอาไว้เวลา ญาติโยมเขาเจ้า อยากได้ ของดีของดีเพิ่นว่าตามความเชื่อเนาะ
ค่ะ เอ่อติดมาบ่ล่ะค่ะเนาะขาน้อยมื้อนี้
มีอยู่เอามาอยู่
นานๆๆ <laughs> พรพารวยจะได้บูชาเอาวันนี้แล้ว <laughs>
ก็ มันก็ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่นำศรัทธาน่ะเนาะความศรัทธา
ค่ะ
แต่ว่าถามว่า ของอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
มันมีพุทธคุณในตัว
ค่ะ
อืม อีกอีกอันนึงนี่ที่ที่พระครูหานี่ มันยังหาไม่เจอ
ค่ะ
ตัวนี้มันหายากมากเขาเรียกแก้วจันทการ แก้วจันทการเนี่ยมันจะเป็นคดไม้ไผ่
อืม
หมายความว่ามันจะมันจะขึ้นอยู่ในตาไม้ไผ่นี่
อืม
แต่ว่ามันจะเป็น มันจะเป็นแก้ว
อืม
เวลาเวลายามมื้อคืนแสงแสงจันทร์นั้น สาดส่อง
ค่ะ
ตัวนี้มันจะออกแสง
อืม
แต่ว่ามันหาไม่มี
อืมย่างเลาะเบิ่งเบิดแล้วบ่เทิงถ้ำหมาจอก
บ่มีบ่มี
แม่นบ่ค่ะ
มีแต่ไม้สองมีแต่ไม้สองตาเขาเอิ้นไม้ไม้ตาคูน่ะ
ค่ะ
ไม้ตาคูอัน อาจารย์เพิ่น เอามามีอยู่หรอว่า
ค่ะ
เห็นพ่อใหญ่หนึ่งเล่าไปหาอัน ไปหาดอกกระเจียวว่าหั่น
ค่ะ
เว้ยมัน อาจารย์หาไม้หยังเราอ่ะอาจารย์ตัดไม้ไผ่ตันบ่เราอ่ะเออไม้ไผ่ตันเจ้าคู่หูจัก ห่วยผมเคยตัดให้ปู่บุญมีอยู่เราอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม้ตาคูน่ะอาจารย์เห็นบ่เราอ่ะ
อืม
บ่เห็นแล้วบ่จักว่ะมันดีอยู่บ่ไม้ตาคูห่วย
ค่ะ
ดีแล้วเราอ่ะ
ค่ะ
อาจารย์ทัดมาตัดเอาไปเบิดแล้วเรา
อืม
ก็เลยว่าเออ แต่ว่า ของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราไม่รู้เนี่ย มันก็บ่เกิดประโยชน์เด้
ค่ะแม่นอยู่ค่ะพระครูเห็นก็สิเซยตุ๋ยพู้นแหล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่น คือมันบ่เห็นคุณค่าหั่นนะ
ค่ะ
บ่เห็นคุณค่าว่ามันมันดีแนวใดเพิ่นว่ามันดีแนวใดจังซี่นะเราบ่จัก
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ปึ๊บเนี่ยมันก็
อืม
เออเป็นประโยชน์
ค่ะ คือจั่งของอั่นปู่บุญมีคือกันล่ะค่ะน้อย ตอน พร พารวยเห็นเลาใหม่ๆคือกันเด้ค่ะพระครู โอ้ยจักเอาหยังให้เฮาว่าซั่นเด้อีพ่อ ดำๆแหล่ๆให้เฮามาโปะหน้าเนาะบัดนี้โอ้ยมาคือยากแท้น้อว่าซั่น เอาโปะก็โปะว่ามันได้ของ <laughs> บัดนี้เอาไปเอามาเพิ่นจักโชคจักเงินจักทองก็ไหลมาได้บาดนี่เอาบัดนี้ที่แรกให้สีเผิงเฮาก็โอ้ยทำท่าลืมได้บัดนี้บ่กล้าเอาเมื่อได้บัดนี้ บ่กล้ามาโอ้ยทำท่าลืมกันนะว่าซั่นเด้บ่กล้าเอาเนาะมันเป็นทะแม่งทะแม่งอยู่เนาะ บัดเอาไปมาเฮิงๆบัดนี้ก็ บ่เคยถูกสามโตก็ถูกบัดนี้ลาวฮานอยบ่เคยถูกก็ถูกบัดนี้ห่วย
เออ
อันนี้ห่างๆพระมือขาดให้ก็เอาบัดนี้นี่
มันมาเนาะ
โอ้ย ว่าแต่เงินบ่ขาดกระเป๋าเอาเบิดล่ะผู้ขาก็เลย
มันดีเด้
ค่ะ จังว่าบ่กล้าถิ่มแล้วให้อิหยังไว้บ่กล้าถิ่มนะพระครูคือว่าแบบ โอ้ยแต่เก่าเพิ่นว่าอั่นพระมือบ่มีมือบ่มีตีนก็ให้เอาไปไว้นำต้นโพธิ์เนาะ บัดนี้ปู่ให้บ่กล้าเด้อบาดนี้เขาน้อยติดรถเขาเหยาะเขาเหยาะไปซั่น
มันผ่านการอธิษฐานจิตแล้วดิ
ค่ะว่าแต่มันอั่นเงินบ่ขาดเรือนขาดซ่านขาดรถขาดซองซั่นดอกว่า เอามันหมดคุอย่างแล้วว่าแต่เป็นของปู่บุญมีเอาไปมาเอาฮอดเศษผ้าห้างมา <laughs> เศษผ้าขาด
ก็แปลว่าปู่เลาก็อยู่แถวนี้นะบ่ได้ไกล
บ่ได้ไกลค่ะน้อยอืม
ก็ย่างมาเนาะ
อืม แล้วก็ย่างมาขาน้อยแล้วก็ย่างมา
โธ่
ค่ะเสาเอกเสาโทเสารองคือว่าเตรียมเบิดคู่เสาแต่ว่าสิรอ รอทำพิธีมื้อวันที่สามสิบแล้วค่อยสิเริ่มเทเลยจังซี้นะค่ะน้อย
อืม
ค่ะ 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 อืม เพิ่นก็เลยว่าคัน พ่อก็สิมานอนพี่เตรียมงานซอยเทิงแม่ครูเทิงหยังหั้นล่ะทางทีมงานสมุติพราหมณ์
อืม
ค่ะสิมาเตรียมกับข้าวตับน้ำซอยดูแลซอยดอกว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเห็นงานว่าหันรับแขกบ่ทันเพราะว่า
เพิ่นมาแต่กรุงเทพพู้นบ่
บ่อยู่ลานธรรมปู่นาคเฮาปู่นาคมหาลาภลานธรรมอยู่หนองหานนี่นะคะ
อ๋อ
เขาบ่ได้ไกล แต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดงานในเวียงในวังแล้วเพิ่นก็ลาผันตัวออกมามาเป็น
อืมๆๆ
อยู่แบบสบายสบาย เพิ่นก็ผันตัวมาจั่งซี้มันก็แบบบ่ต้องกฎระเบียบก็บ่ต้องหลายเนาะแบบสบายสบาย
ช่วยกันหลายทางเนาะ
เออซอยลูกซอยหลานไปซั่นตั่วบาดนี้ค่ะ
เด้อปู่เด้อว่า
ค่ะเพิ่นอยู่ไสค่ะค่ะอยู่ในในอุดรหรืออยู่หนองคายค่ะ
อยู่อำเภอไชยวาน
โอ้อยู่ไชยวานโอ้อยู่ใกล้ๆเรานี่ตั่วซั้น
อืม
ค่ะใกล้ ออกไปนี่ก็ไปไชยวานน่ะสิใกล้ละ
ครูบาอาจารย์นี่ล่ะ
เอ่อติดต่อกันได้เขตติดต่อว่าเท่าไป ค่ะ
อืม
ค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วสิคันที่ว่าไปไชยวาน
เก่งเด้เลาเก่งเด้
ค่ะ
หลวงปู่ปู่ผู้นี้แต่ก่อนเลาเป็นพระเลาสึกแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
เก่งธรรมเลา
ค่ะ
อันนั้นอันนี้
อืม มันเพิ่นบอกเลขนำแฮ่งแต่ดีแล้วเนาะอาจารย์เนาะสิได้พระครูเนาะสิได้ไปนำ
จังว่า เลาบอกอยู่บ่ฮึบ่บอก
บ่บอก
บ่บอกแต่ว่าเราก็อันนั้นเอาติล่ะเนาะเราก็
ค่ะ
อาศัยจำเอาคำเว้าเลา
เอาเอาจับเอาคำเว้าเอาเนาะ
ส่วนมากเพิ่นบ่บอกเดะแต่ว่าหากเพิ่นสิเว้าเป็นปริศนาต่อผู้เฒ่า
อืม ค่ะเว้าปริศนาเฮาก็จับมันเนาะตกตกแห้งแล้วได้บาดเนี่ยค่ะค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนำหาพระผู้พระครูเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นปฏิบัติได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะตามหาที่มาของเก้าศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็ฟันธงมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่าก็ความฝันซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้มาการันตีอิหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งมีห้ามีสองมีสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีห้ามีสองมีสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะหาได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันเนาะค่ะพี่น้องหาได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันเด้อก็เอาดินเข้าเพิ่มเนาะค่ะขนาดพระครูเนาะค่ะเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ร่วมบุดดินนำเนาะค่ะสองรถเด้อค่ะพี่น้องเด้อพระครูเฮาค่ะอีพ่อเอ้ยวันนี้ก็ให้ลั่นเด้อที่เพิ่นฝันห้าสองสามเนาะค่ะห้าสองสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อซับไปซับมาเอาเนาะค่ะหาได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะฮาโรโปข่าวมื้อวันที่สามสิบเมษามาตุ่มมาโฮมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าองค์พระเฮาก็สิได้แต่งอีกหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพิมพ์พิมพ์เก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะค่ะก็สิได้แต่งได้เติมอีกหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่แหละค่ะสิได้แต่งได้เติมอีกหลายพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็สง่างามเนาะปู่งวดนี้ล่ะห้าสองสามให้สำเร็จลุล่วงเด้อพ่อเด้อปู่ใหญ่เทพประทานพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะกะฮัลโหลโปข้าวเนาะค่ะบอก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะให้โชคให้มานนำกัน เอฟ ซี อยู่ไสก็ให้ไปส่งโชคส่งหมานให้เพิ่นเด้อปู่เด้อ ค่ะนั่นเลขลอดผ่าขออยู่น้ำองค์ปู่องค์ย่าล่ะค่ะได้พี่น้องค่ะ ที่พ่อได้ ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเก้าหนึ่งศูนย์ ซื้อเก้าหนึ่งเอ้ยเก้า เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ก็เลยได้พ่อ ได้ค่าถูกค่าเทียนย่อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อ๋อจังไดก็เป็นจังบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้บุญบ่ฮอดบ่ทันได้ถึงเนาะค่ะทันได้ถึงคิวสู้ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ จังใดก็ให้โชคให้หมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะกับสำหรับมืองานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมืองานวันที่สามสิบเมษายนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่ามายางผ่านหน้ากล้องเด้ออาจารย์เด้อผู้ให้ปานนั้นค่ะตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ อยู่ไก่เนาะค่ะก็เดินทางมาได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดพี่เด้อค่ะพี่น้องเขามีให้กินอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นเอามาผู้ละโลสองโลผู้ละถุงสองถุงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะผู้ใดมีศาสตร์เก่าศาสตร์ห่างเนาะค่ะเหลือใส่เหลือซอยก็เอามาถวายได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามามอบทางวัดได้เนาะค่ะพอได้ปูนั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฮัลโหลโปข้าวบอกบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สามสิบ เมษายนสองห้าหกห้าเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยสองห้าหกหกซะเนาะพี่น้องเออกราบขอโทษขออภัยค่ะไปจึ้งใกล้ๆเด้อมันคือเว้าผิดแท้ <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้อง วันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำหนดงานเนาะค่ะเวลาเก้าโมงเป็นต้นไปเนาะค่ะช่วงเช้าเฮาสิถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ้านโคกสว่างตำบลบะยาวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของ Pon Parluay เนาะค่ะแคปไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ห้าสองสามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ขู่สุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ